ทางด้านของพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อเชิญชวนน้องๆนักเรียนชาย ร่วมสมัครบวชในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในครั้งนี้ค่ะทีมงานได้ลงพื้นที่ชวนบวชที่โรงเรียนคี่ตี้ และโรงเรียนวัดลานคา อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนสมัครบวชหลายคนค่ะ ซึ่งการทำหน้าที่ของทีมงานชวนบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ลงทำหน้าที่อย่างเสียสละเวลาโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทุ่มกันสุดกำลัง เพื่อให้น้องๆเยาวชนมาร่วมบวชค่ะ มาได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทีมงานชวนบวชทั้งสองจังหวัดด้วยนะคะ สาธุค่ะ